ล้ำหน้าทุกองศาการใช้ชีวิตกับ Honda Civic ใหม่ อ้าว สวัสดีครับ ผมกำลังอัปเดตเว็บอยู่ครับ ผมชอบมากเลยเรื่องออนไลน์เรื่องไฮเทคเนี่ย ยิ่งทุกเทรนด์ทุกเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ผมไม่เคยพลาดเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับต้องไปก่อนแล้วนะครับ เพราะว่านัดกับพี่ organizer ไว้ ตามเชมาเลยครับ โอ้โห ล้ำจริงๆครับ เจ้าจอ iMid เนี่ย โดนใจคนรักเทคโนโลยีอย่างแรง และที่สำคัญผมชอบวางแผนการเดินทาง ด้วยการใช้ระบบนำทาง Navigator ทุกครั้งครับ ครับผมจะลงตัวอย่าง เอาดีครับ ได้เลย ได้ครับ ได้ครับ แม่ว่างปุ๊บก็ connect ปั๊บเลยนะครับ ถึงแม้ว่าลงจากรถไฮเทคมาแล้ว ผมก็ยังไม่ห่างจากเทคโนโลยีอยู่ดีนะครับ ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งรายละเอียดที่สำคัญของชีวิตเลยนะครับ เติมเต็มไลฟ์สไตล์ให้สมบูรณ์แบบ บอกตรงๆเลยว่าติดมาจากรถ Civic คันนี้แหละครับ ง่ายๆ ร่วมสนุกกับ Honda Civic ใหม่ เพียงตอบคำถามว่า Honda Civic ของเชน มีเทคโนโลยีที่สื่อสารกับรถได้โดยตรง ชื่อว่าอะไร ข้อ A iMid ข้อ B iSoul เพียงเข้าไปโพสต์คำตอบใต้ลิงก์ที่หน้า Wall Facebook Enjoy Honda Civic สิบ ท่านผู้โชคดีจากการสุ่ม จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ท่านละสองใบฟรี